อาณาจักรขอมหรือเขมรโบราณในประเทศไทย พุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด หรือประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ปีมาแล้ว อาณาจักรขอมหรือเขมรโบราณ เป็นรัฐขนาดใหญ่ในดินแดนอุษาคเนย์ มีความเจริญช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงยี่สิบ เติบโตมาจากการรวบรวมชุมชนบ้านเมืองบริเวณตอนล่างลำน้ำโขง มีการย้ายราชธานีหลายครั้ง แต่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงยี่สิบ การตั้งราชธานีหลวงอยู่บริเวณเมืองพระนครเสียมเรียบประเทศกัมพูชา ความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรเขมรส่งอิทธิพลต่อชุมชนบ้านเมืองในภาคอีสานและภาคกลางของประเทศไทย ผู้คนในบ้านเรามักเรียกคนในวัฒนธรรมเขมรว่าขอม มีเมืองสำคัญในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด ได้แก่เมืองลพบุรี พิมาย บุรีรัมย์ สิ่งก่อสร้างช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหก พุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันหกร้อย เกิดในช่วงอาณาจักรเขมร ขยายอิทธิพลมาถึงประเทศไทย มีกษัตริย์พระองค์สำคัญคือพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง พุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ทรงขยายพระราชอำนาจถึงภาคอีสานตอนล่าง และภาคกลาง ตัวอย่างสิ่งก่อสร้างในช่วงใกล้เคียงกับรัชสมัยนี้ ได้แก่ปราสาทพนมวัน ปราสาทเขาพระวิหาร ปราสาทตามเมืองทม ปราสาทเมืองต่ำ ปราสาทแขกลพบุรี สิ่งก่อสร้างช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด พุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เกิดในช่วงอาณาจักรเขมร พยายามรักษาขอบเขตอำนาจ มีกษัตริย์พระองค์สำคัญคือ พระเจ้าสุริยวรมันที่สอง พุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม ทรงผนวกรวมดินแดนมหิธรปุระในภาคอีสานตอนล่าง กับเมืองพระนครให้เป็นรัฐที่มีศูนย์กลางอำนาจเดียวกัน ตัวอย่างสิ่งก่อสร้างในช่วงใกล้เคียงกับรัชสมัยนี้ได้แก่ปราสาทพิมาย ปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทศรีขอรภูมิ สิ่งก่อสร้างช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด พุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เกิดในช่วงอาณาจักรเขมรเจริญรุ่งเรืองถึงที่สุด มีกษัตริย์พระองค์สำคัญคือ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด พุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ทรงขยายพระราชอำนาจของอาณาจักรเขมรแผ่ไปไกลครอบคลุมดินแดนในประเทศเวียดนาม ประเทศลาว ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง และภาคตะวันตกของประเทศไทย ตัวอย่างสิ่งก่อสร้างในช่วงใกล้เคียงกับรัชสมัยนี้ได้แก่อโรคยาศาลา ธรรมศาลาในภาคอีสาน วัดพระพายหลวงสุโขทัย ปราสาทสามยอดลพบุรี ปราสาทเมืองสิงห์กาญจนบุรี รูปเคารพศิลปะขอมในประเทศไทย รูปเคารพศิลปะขอมมีลักษณะเฉพาะตัว คือมีความงดงามเข้มขลัง มีพลังน่าเลื่อมใส และส่งเสริมวัฒนธรรมราชสำนัก ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางสังคม วัฒนธรรมเขมรถือว่ามีความสำคัญต่อรัฐที่เกิดในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปดถึงยี่สิบ โดยเฉพาะลพบุรีและกรุงศรีอยุธยาด้วย ถือว่าเป็นตัวแบบการสร้างรัฐใหญ่ที่มีราชสำนักเป็นศูนย์กลางบูรณาการผู้คนที่หลากหลายเข้าด้วยกัน ศิลปะขอมที่พบมากในประเทศไทยแบ่งเป็นสามยุค หนึ่ง ศิลปะบาปวน กำหนดอายุประมาณอยู่ในช่วงครึ่งหลังพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ตัวอย่างรูปเคารพในประเทศไทย ได้แก่ รูปเคารพที่พบในปราสาทเขาพระวิหาร ปราสาทเมืองต่ำ รูปเคารพในศิลปะบาปวน มักเป็นเทวรูปในศาสนาฮินดู เช่น ศิวลึง พระพรหม พระวิษณุ พระหริหระ สอง ศิลปะนครวัด กำหนดอายุช่วงครึ่งหลังพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ตัวอย่างรูปเคารพในประเทศไทย ได้แก่ ปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทศรีขอรภูมิ รูปเคารพในศิลปะนครวัด มีทั้งเทวรูป พระพรหม พระวิษณุ พระนารายณ์ พระพุทธรูปทรงเครื่องประทับยืน พระพุทธรูปนาคปรก ทรงเครื่องนิกายวัชรยาน สาม ศิลปะบายน กำหนดอายุช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ตัวอย่างรูปเคารพในประเทศไทย ได้แก่ รูปเคารพที่พบในอโรคยาศาลา และธรรมศาลาในอีสาน วัดพระพายหลวง สุโขทัย ปรางสามยอดลพบุรี ปราสาทเมืองสิงห์ กาญจนบุรี รูปเคารพในศิลปะบายน มักเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องประทับยืน พระพุทธรูปนาคปรก พระพุทธรูปนาคปรกทรงเครื่อง สวมเทิดห้ายอด พระโพธิสัตว์ พระนางปรัชญาปารมิตา พระพุทธรูปที่จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์นี้ มีพระพุทธรูปในศิลปะนครวัด และศิลปะบายน ตัวอย่างพระพุทธรูปศิลปะนครวัดได้แก่ พระพุทธรูปนาคปรกทรงเครื่อง พระพุทธรูปปางประธานอภัยทรงเครื่อง ตัวอย่างพระพุทธรูปศิลปะบายนได้แก่ พระพุทธรูปนาคปรก พระพุทธรูปปางประธานอภัยทรงเครื่อง